สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ วันนี้นะครับพามาลองเล่นเกม PC ใหม่นะ ที่เขาเปิดให้ลองเล่น demo นะครับกับเกม XenoHaven นะครับ เกมนี้จะเป็นแนวแบบ Sandbox นะครับ เอาชีวิตรอดนะ ในต่างดาวนะครับ นี่ดู <laughs> ดูตัวประหลาดประหลาดพวกนี้ ไอ้นี่หัวไก่นะครับอ่าเกมนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถเล่น multiplayer ได้นะครับ กับเพื่อนได้นะ แล้วก็เล่นคนเดียวได้นะครับ อ่ะมาสร้างตัวละครกันก่อนนะครับ ตั้งชื่อก่อน แต่ทรงผมนี่ไม่ได้นะ ทรงนี้ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน โอ้โห เอ้ยทรงนี้ดีกว่า นะ แล้วก็ หนวดเหรอ หนวดไม่เอาดิ เออไม่มีหนวดดีกว่า อันนี้จะเป็น สีผิวนะ แล้วก็ สีผมเดี๋ยวนะ เอ้ยนี่ไง สีผมเออสีเขียว ชอบเลย สร้างตัวก่อนนะครับ แล้วก็มาสร้าง world นะครับ คือเราสามารถสร้าง world ได้หลายอันนะ ก่อนหน้านี้ผมไปลองมาทีนึงแล้วนะครับ เออ แต่เดี๋ยวเราสร้าง world ใหม่นะครับ world สอง นะ ตรงนี้ยังปรับความยากไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็น demo นะ อ่าเรียบร้อยนะครับ world สองไป อ่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับ ยานของเราตกนะ อ่ะ skip ได้นะครับ เนื้อเรื่องเพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษนะ นี่เข้ามาที่ดวงดาวแล้วนะครับ อ่ะเราก็ต้องเริ่ม เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีกล่อง นี่เคาะกล่องก่อน อ่ะได้อุปกรณ์มานะครับ อันนี้กด B ใช่ไหมกด B เพื่อเปิดกระเป๋านะครับโอ้ อันนี้คืออะไร Potato Seed เราสามารถปลูกมันฝรั่งได้นะครับ ตอนนี้เรามีอุปกรณ์คือ pickaxe กับ axe นะครับ pickaxe นี้ไว้ขุดหินนะ อ่าแล้วก็อันนี้เป็นเมนู craft นะครับ เอ้ย เราควรจะมีอาวุธก่อนป่ะ ไปหาไม้ก่อนดีกว่านะครับ เดินถอยหลังเฉย เอ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้ได้อะไรมาหนอนเหรอ เขามีมีหนอนด้วยนะ อ่าได้ไม้มาแล้วนะครับ หนอนนี่เก็บไว้ก่อน อาจจะไว้ตกปลานะเนี่ย เอ้ย นี่ไงเบสจริงด้วย นะครับ แล้วก็ทรีสิตอะไรวุบวุบโอ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร <laughs> ครับก่อน นี่ กระบองนะครับ กระบอง ตัวเกมเนี่ย มันจะมีเวลากลางวันกลางคืนด้วยนะ แล้วก็ทางซ้ายนี่เป็น เป็นเหมือน ไอ้นี่นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ quest quest เออ ไอ้ตัวนี้มันสู้เราเปล่าวะเฮ้ย มันสู้ มันสู้ โอ้มันกัดกัด นี่เนี่ย โอ้ได้เนื้อมาด้วยนะ กับหนังนะครับ นี่เนื้อหนัง เนื้อหนังแล้วไอ้ตัวนี้น่ะตัวนี้มันกัดเรามั้ยวะ โอ้มันไม่กัดเรา นะ มันคืออะไร long ear หูยาวโอ้ยมันติดเนี่ยอย่าไปยุ่งกับมันเลย <laughs> อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะเดี๋ยวเราต้อง craft ของต่อนะครับเอ้ยดูแล้วเราต้องทำกองไฟนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะ ตัดไม้ไปก่อนนะ ตรงนี้เราต้องกด Navigator ใช่ไหมโอ้นี่ไง มี quest อ่ะให้จัดการ long ear นะครับอ้าวไอตัวนี้เหรอ อ้าวได้ดิ <laughs> ได้ดิโอ้แล้วมันวิ่งหนีอ่ะ ไอตัวเมื่อกี้ที่มันติดตรงนี้เออนี่แหละเหยื่อเรา long ear เอาร่วงร่วงง่ายๆเลย อ๋อมันคือกระต่ายเหรอ ที่แท้มันก็คือกระต่ายนี่เองนะครับ ตัดต้นไม้ก่อนโอ้นี่คือต้นแอปเปิ้ล โอ้เป็น wild fruit <laughs> นี่อ่ะได้เนื้อเหมือนจะเป็นเนื้อกระต่ายนะครับแล้วก็มี เหมือนขนกระต่ายด้วยนะเขาบอกให้ gather green herb นะครับด้วย pickaxe green herb อันไหนคือ green herb ก่อนนี้บ้างวะ นี่มันหนอนนะ green herb เหรอ อ่ายาเอ้ยเดี๋ยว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  นี่เนี่ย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  นี่หรือเปล่า green herb นี่เบอร์รี่อ่ะ green herb คือนี้หรือเปล่า ไม่ใช่อ่ะ <laughs> เราจะไปหา green herb จากไหนวะ เอาตรงนี้มีบึงนะฮะ โอ้เหมือนมีแร่ด้วยนะ ไอ้นี่หรือเปล่า green herb เอ้ยนี่ไง green herb ได้แล้วนะ อ่าผ่าน quest นะครับ อ่ะแล้วก็เราต้องทำแคมป์ไฟเนี่ยไอ้ช้างนี่อีกแล้วเหรอไอ้ตรงนี้มีบึงด้วย โอ้ตรงนี้มันกัดเราใหญ่เลย เหมือนเรามีทอง drop มาด้วยนะแล้วก็ตรงนี้เหมือนมีแร่เยอะนะครับ แต่ตอนี่คืออะไรฮะ ขุด <laughs> ไอ้ขุดได้ไม้ด้วย นี่ตอกไม้ก่อน อันนี้เราควรจะ ทำบ้านใกล้ๆฐานเราใช่ไหมว่าแต่ไอ้ที่เราตกมาคืออยู่ตรงไหนวะเนี่ย นี่คือจุดที่เราอยู่แล้วก็เราควรจะไปข้างบนใช่ไหม อ่ะตรงนี้นี่เองนะครับ คือเราควรจะทำแคมป์ไฟก่อนนะ craft craft แคมป์ไฟนะครับอ่าได้มาแล้ว วางก่อนเพื่อความสว่างไสว <laughs> วางตรงนี้แล้วกันนะ แล้วก็ให้ทำเนื้อย่างนะครับ meat chunk คือตัวนี้ อ่ะนี่ไง อ๋อรอรอรอเนื้อย่างนะ อ่าผมว่าเราควรทำอันนี้ไว้อีกอันหนึ่งว่ะ ทอสเออ <laughs> ทอสไว้สักนิดหนึ่งนะครับ เออเอาไว้ช่องประมาณ เลขเก้าแล้วกันเลขเก้าเออ นี่เก็บเนื้อมาก่อนนะครับนี่ได้เนื้อมาแล้ว อ่าในส่วนของเนื้อเนี่ยเราไว้ช่องศูนย์ดีกว่า เราถนัดนะ นี่ เขาบอกว่าอันนี้เป็นอะไร แมลง ให้กินนะครับให้กินเนื้อ อ่ะกินแล้ว แล้วก็ use leather and wood นะครับ อันนี้ทำ simple bed นะครับที่นอน อ่ะที่นอนนี่ได้มาแล้ว นอนตรงนี้แหละ นอนกลางดินแล้วก็กินกลางทราย simple bed right click นะครับแล้วก็ นี่ไงทำ save point ใช่ไหมอ่า ครับทอสห้าอันนะครับ โอเคฮะห้าอันเลยเหรอ ห้าเลยเหรอ โอ้แล้วอันหนึ่งมันใช้เยอะนะเนี่ย อันนี้ต้องตัดไม้นะครับ นี่ตัดทีสองต้นเลยเป็นไงล่ะ เออ ครับมาอีกทอส เอ้าเมื่อกี้มัน night torch อันนี้คือทอสธรรมดา โอ้มันต่างกันนะครับ อ่าแล้วถ้าทอสนี่คือยังไงเอาไว้วางโอ้เอาไว้วางปักพื้นที่นะ นี่ไงโอ้มันเป็นแบบนี้นี่เอง ความสว่างไสวมาแล้ว นี่มันความความแบบ มนุษย์ยุคหินมาแล้ว ปักตรงนี้อันหนึ่งเออ เออเหมือนจะทำพิธีกรรมอะไรสักอย่าง <laughs> โอเค เขาบอกว่ากด M นะครับให้ดูเส้นทาง enemy route คือตรงนี้ใช่ไหมไอ้แดงๆนี่หรือเปล่า ไอ้แดงๆนี่คืออะไรอะ นี่จุดไฟเอ้ยมาจริงด้วย <laughs> เรื่องนึกว่าอะไร แมลงนะแมลงมาบุกนะครับโอ้กลางคืนคือมีแมงมาบุกด้วย นี่แมงสาบอ๋อจัดการเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เขาบอกให้ครับ workbench นะ workbench เดี๋ยวนะ workbench นี่อยู่ไหน bench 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 หาหาไม่เจออ๋อ basic นี่ไง right click นะครับอ๋อเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันยัง craft ไม่ได้อ่ะ อันนี้มันเป็น carpentry อ่ะ มันน่าจะมี ปลดล็อกอะไรก่อนหรือเปล่าเราต้องกดตรงนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะ เฮ้ยอะไรมา เปิดไฟดูดิ อ๋อมีมีคนมามีคนมา เลฟรีเว <laughs> วิกตอเรียนะครับ เหมือนจะมาแนะนำอะไร อ๋อ มันมี dungeon นั่นเหรอ ให้เราสร้างทางเข้าสู่ dungeon นะครับ แล้วก็ให้ไปขุดหา copper นะ quest ที่เพียบเลยนะครับ ว่าแต่เราทำ torch มาทำไมตั้งหลายหลายอัน นะ ทำมาเพียบเลย ไม้ไว้นี่ก่อนนะ อยากจะกดนอน sleep มันจริงๆมัน sleep ได้นะ อ่ะ ครับ dungeon ก่อนนะครับ นี่ อันนี้คือแบบทางเข้า dungeon นะครับ เป็นหลุมนะ เอาไว้ประมาณตรงนี้แล้วกัน จะได้พอมองเห็นนะ เออตรงนี้เราก็สามารถลง dungeon ไปผจญภัยได้นะครับ เพื่อจะเก็บทรัพยากร โอ้โห ไอ้นี่เพียบเลยครับ แมง โอ้ยโอ้ยโอ้ยกัดแรงด้วยอ่าร่วงไปหนึ่งเอ้ย เราได้ไอ้นี่มา เปลือกแมลง คือสามารถเล่นแบบแนวฟาร์มมอนก็ได้เนี่ย สามตัว โอ้ยมีโหเยอะ เมื่อนึกว่าสามตัว นี่เนี่ย beetle เหรอ นี่ตีแล้วถอย ตีแล้วถอย ตีแล้วถอย ค่อยๆค่อยๆ step หน่อย step เออ ฟาร์มเปลือกแมลงไป เออร่วงร่วงทางซ้ายมาอีกสามตัว เฮ้ย เหมือนเมื่อกี้เราโดนโดนกัดใช่ไหม โอ้ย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 แรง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 เลือดลดฮวบเลยครับ โอเค เดี๋ยวนะ แล้วนี่คืออะไรฮะ ตีได้ไหม ไม่ได้ ขุดอะขุด ขุดก็ไม่ได้ มีแมงอีกตัวหนึ่งนะ แมงอีนูน นี่เนี่ยตีนะ เฮ้ย โอ้โห มันกัดถึงแล้วเฉย นี่เนี่ย อ๋อ คือเราต้องถอยออก ถ้าเข้าไปคือเราจะเจ็บนะครับ มัน drop shellac มา เพิ่ม sanity แล้วก็ xeno bug นะครับอ่ะเราสามารถกลับขึ้นมาข้างบนได้นะ อ้าวเช้าแล้วเหรอ สภาพเรานี่คือ เลือดลดเยอะมากนะครับแหมช่วงนี้ก็ พักผ่อนอยู่แถวนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้มาทำ leather armor ได้นะครับ เอ้ย นี่ไง อ๋อต้องต้องเรียนรู้ tech ก่อนใช่ไหม ถ้างั้นเราต้องไปไอ้นี่ อ่าวิจัยนะครับ นี่ไง ใช่ป่ะ เหมือนจะต้องมี วิจัยเนี่ย อ้าว เลือก smelt ไปแล้วอะ อ๋อ มันใช้ทอง ไอ้ทองที่ได้มานี่เองนะครับ โอเค เข้าใจแล้ว คือใช้ทองในการ เรียนรู้ skill เพิ่มนะครับ นี่ไง เราทำ furnace นะ เดี๋ยวต้องทำ carpentry นะ นี่ อันนี้ เออ แล้วก็ cooking นะครับ นี่ไง ตอนแรกก็สงสัยว่าทำไมไม่ได้ นะครับ craft ก่อน craft ก่อน นี่อุปกรณ์เมื่อกี้เสื้อเกราะอยู่ไหน เออ leather armor นี่ ว่าแต่ใส่ไง โอ้เปลี่ยนเกราะแล้ว สภาพเราจะเป็นยังไงเขียวโอ้มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเกราะตามนี่ด้วยนะตามที่เราแบบคราฟมาด้วยนะครับ โอ้ถือว่าดีเลย นะเดี๋ยวต้องทำในส่วนของ Carpentry ต่อ นะครับอันนี้ใช้ไม้ห้า มาตัดต้นไม้ก่อน ก็ถือว่าเป็นแนว sandbox เล่นมันเพลินนะครับเพลงเพราะๆดีแล้วก็มีอะไรให้สำรวจเยอะเลยคือ world มันกว้างนะแล้วก็มี dungeon อีกนะครับที่ สามารถลงได้เอ้ยแต่ว่า อ๋อต้องอยู่ใกล้ๆตอนแรกนึกว่าลงไม่ได้ กลางกลางวันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะลงได้ตลอดนะครับ นี่มันมีไอ้นี้ด้วยที่ขุดนะ ที่ขุดนะครับอันนี้ก็น่าจะ เอาไว้ไอ้นี่ได้นะครับที่ขุด เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาไว้ปลูกพืชเออปลูกพืชปลูกพืช เอาตรงนี้แล้วกันนะ มันคราฟอะไรได้โอ้มีให้อาหารแสดงว่ามีเลี้ยงสัตว์นะ แล้วก็อันนี้เป็นพวกอุปกรณ์ทำบ้านนะครับสร้างบ้านโอ้มีแบบ ทำก้อนหงก้อนหินด้วยนะ เออ เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับพามาลองเกม XenoHaven ไว้เท่านี้ละกันหากใครที่อยากลองเล่นเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลด demo มาลองได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครเล่นแล้วติดใจเนี่ยก็สามารถซื้อตัวเกมมาเล่นได้นะราคาแค่สองใบแดงนะครับไม่แพงนะไว้เล่นเพลินๆได้นะครับอ่ะโอเคคลิปนี้ก็ลาไปที่นี้ละกันหากใครที่ชอบอย่าลืมช่วยกดไลค์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยกันด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ